ทาง เจ้าหน้าที่ อาสาสมัคร นะ หน่วยงานต่างๆที่มาร่วม
6 ครั้ง พ.ศ. 2563 เกิดอุบัติเหตุจำนวน 5 ครั้ง พ.ศ. 2564 จำนวน 5 ครั้ง และในปี 2565 เกิดอุบัติเหตุทั้งสิ้น 13
เรื่องกายภาพ ตราบใดที่ทางหลวงชนบทซึ่งเป็นมีหน้าที่รับผิดชอบดูแลถนนเส้นนี้ ยังไม่ได้รับงบประมาณหรือยังไม่ได้ปรับปรุง นะฮะ นะ ให้มันมีความปลอดภัยในทาง อุทยานนะผาเสื่อ มัน มีต้นไม้มีหญ้ามีโน้มอะไรหรือหญ้ามันกินมาเยอะนายก ต้องทำพื้นที่ทำพิกัดไว้ จะได้ประสานกับทางแขวงทางไฟฟ้าหรือทางหน่วย